โรส สตอรี่ ข่าวสดที่นี่มีเรื่องต้องเมาท์
พูด มันจะไม่มีสติสตังในการพูด แต่นี่ร้องไห้ไปพูดไปพร่ำเรื่องแม่ บอกว่าแม่ทำกับตัวเองเกินไป แทนที่เมื่อก่อนเคยให้ใจ เคยให้ใจ เคยเคารพนับถือแต่วันนี้ไม่เอาแล้ว รับไม่ได้กับพฤติกรรมของแม่ กับพฤติกรรมของแม่ แล้วขึ้นหัวข้อยังไงคะทุกคน นางขึ้นหัวข้อ ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกที่ดีไม่ได้ ก็จะเป็นแม่ที่ดีของลูก ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกที่ดีไม่ได้ ก็จะเป็นแม่ที่ดีของลูกของแม่ <laughs> แม่แท้ๆยังเป็นลูกที่ดีให้แม่ไม่ได้เลยคำว่าลูกที่ดีคืออะไรจ๊ะ ขอโทษนะคะ เสียงดังมั่ง ไปตามอารมณ์ค่ะ น้องลิซ่าขึ้นหัวข้อ เป็นลูกที่ไม่ดี แต่ก็จะเป็นแม่ที่ดี ขนาดตัวเองอะยังเป็นลูกที่ดีไม่ได้ แล้วจะเอาอะไรจะหนู ไปสอนลูก ให้ลูกเป็นคนดี พฤติกรรมของตัวเองทำให้ลูกเห็นทุกวัน ด้วยการอะไร ด้วยการออกมานั่งบูลลี่ ผู้มีพระคุณนั่นคือคนเป็นแม่ของเธอให้ลูกเธอเห็นให้ FC เธอเห็น จริงไหมคะ เออค่ะหมอนิดค่ะเธอจะเป็นแม่ที่ดีได้ยังไง พี่หนูนาฟังแล้วอึ้ง ฟังแล้วอึ้งเสียความรู้สึกกับพ่อกับแม่ แล้วพฤติกรรมแบบเนี้ยจะไปสอนลูกได้ยังไง ขนาดตัวเองยังไม่เป็นลูกที่ดีเลยอะไปถมถุยแม่ตัวเองไปด่าทอแม่ตัวเอง แล้วบอกว่าหมดความศรัทธา เมื่อก่อนยังศรัทธา เมื่อก่อนยังเคารพ เสียความรู้สึกตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว พูดเพื่ออะไร เธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง เธอพูดเพื่ออยากจะเรียกร้องความสงสารเหรอจ้าอีหนู ขอโทษนะคะทุกคนที่ไม่ได้ทักร้องความสงสารจาก FC เหรอ ใช่ค่ะ สงสารลูกนางจ้ะแม่นค่ะนะคะเพราะอะไรคะทุกคน คนเราเนี่ยพ่อแม่เราจะเป็นยังไงเราก็เคารพเราก็นับถือ แล้วน้อยที่สุดที่เราจะเอาพ่อแม่เราออกมานั่งด่าทอขนาดนี้สอนลูกให้เป็นคนดี จะสอนลูกไม่ให้ทำตัวแบบนั้นแบบนี้แล้วตัวเองล่ะ รู้ไหมว่าคำที่พี่หนูนาฟังแล้วอึ้งมากแม่กับพ่อรู้ไหมว่าหนูเลวได้มากกว่านี้ เลวได้มากกว่านี้ นี่คือการยอมรับว่าตัวเองเลวค่ะ นี่คือการยอมรับว่าตัวเองเลว แล้วเลวอะไรมั่ง ยังไม่รู้ ร้องไห้เพื่อเรียกร้องความสงสารจาก FC หลายช่องหลายคนก็บอกว่าร้องไห้น่ะไม่ใช่ว่าเสียใจจากแม่ ไม่ใช่ว่าเสียใจจากพี่น้องให้ พอพี่โจค่ะ พี่โจไปแล้วนะคะเพราะทำไมชอบไปฟังเพลงพี่โจ พี่หนูนาเคยเกริ่นเอาไว้แล้วใช่ไหมมีการรอเพลงรอสายทั้งไทก้าทั้งสารพัดละค่ะทีเนี้ยพอไทก้าถอนตัวเหลือก็เหลือเนี่ย นี่แหละ เชื่อไหม เกือบ 2:00ของเมืองไทย ที่นี่เท่าไหร่คะที่นี่ 3 ทุ่มของที่นี่ 2:30เมืองไทยที่นี่ 3 ทุ่มครึ่ง พี่หนูนายังเห็นนางอยู่ ยังเห็นนางยังไม่นอนอยู่ห้องคุณหมอปอม อยู่ห้องหมอปอม ไประบายความทุกข์ไปปรับทุกข์กับเขา 1:00 2:00ค่ะพี่น้อง นั่นคืออาการเครียดอาการนอนไม่หลับ เพราะอย่าลืมนะคะว่าทำไมถึงเครียดทำไมถึงนอนไม่หลับ คนที่ตัวเองเนี่ยด้วยแล้วสบายใจ <laughs> พูดด้วยแล้วสบายใจเนี่ยค่อยๆหายไปทีละคนสองคนเห็นไหมคะน้องอธิบายสิว่าน้องไปเขียนอะไรเขาก็อ่านมาพี่หนูนายังไม่ไปดูนะคะเนี่ยน้องเนี่ยก็กล้ามากแล้วอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมเนี่ยน้องภาษาอังกฤษน้องบูดบิดเนี่ยแหละค่ะนี่แหละค่ะ อ่ะยังไม่เข้าเนื้อเรื่องพี่หนูนาเห็นแล้วว่าด่าอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูด่าถึงพ่อถึงแม่ทั้งขึ้นกูขึ้นมึงแล้วก็บอกให้น้องบูดบิดเนี่ยไปหาหลักฐานมา ว่าใครด่า ไปด่าแม่ตัวเอง ไปหาหลักฐานมา โอ้โห กอดเขาทุกวัน ยกยอปอปั้นเขาทุกวัน แล้ววันนี้บอกว่าให้บูดไปหาหลักฐานมาเห็นไหมคะก็นี่ขนาดหลักฐานชัดเจนทุกคนคะหลักฐานมันชัดเจนขนาดไหนว่าใครด่ายายใครด่าแม่ของนางคนนี้ มันยอมรับว่าเขาด่าแต่มันไปกอดเขาแล้ววันนี้มันมาถามหาหลักฐานเห็นไหมนี่คือพฤติกรรมนี่คือสันดานแล้วบอกด้วยว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นคนเนี่ย เลว หนูจะเลวให้มากกว่านี้ แล้วบอกว่าลูกหนูเป็นคนดี หนูจะเลี้ยงลูกหนูให้ดี ขนาดมึงเป็นต้นอะไรนะเขาเรียกว่าขออนุญาตนะคะบางทีก็หยาบหยาบคล้ายๆมั่ง ฮะ ขนาดตัวเองยังดีไม่พอแล้วจะไปสอนลูกให้ดีได้ยังไง สงสารเด็กนะพี่หนูนาสงสารเด็กจับใจเพราะทำไมเพราะแม่เป็นมีพฤติกรรมแบบนี้จริงไหมเราไม่โทษเด็ก สงสารเด็ก ตั้งแต่พ่อมาแล้วค่ะทุกคน ตั้งแต่พ่อมาแล้ว พยายามยัดเยียด ให้ลูกเกลียดพ่อจำได้ไหมคะร้ายนะ ตอนนั้นจะเลิกกับผัว ก็พยายามยัดเยียดให้ลูกเกลียดพ่อ ยัดเยียดในสมองว่าพ่อเป็นอย่างนั้นพ่อเป็นอย่างนี้ แม้กระทั่งเงินก็ไม่ให้ลูกรับ โทรศัพท์พ่อโทรมาก็ไม่ให้พ่อรับลูกรับ กีดกันเขาทุกอย่าง แทนที่จะเอาคนเราปกติแล้วเนี่ยถ้าพ่อรักลูกเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ช่างจริงไหมอันนี้สัยสันดานของสามีเราจะเป็นยังไงก็ช่างแต่เห็นแก่ลูกหลายคู่หลายคนเห็นแก่ลูกยอมคืนดีกับสามียอมคืนดีกับเมียเมียมีชู้เมียเล่นชู้ผัวก็ให้อภัยเพราะเห็นแก่ลูกนั่นเขาหมายถึงรักลูก แต่นี่อะไรคะ จะเลิกกับสามียัดเยียดให้ลูกเกลียดพ่อไม่ให้ไปหา ขนาดพ่อเนี่ยพยายามไปหาลูกก็ให้ไม่ให้เจอแล้วนี่จะมาบอกจะสอนให้ลูกเป็นคนดีจะให้เป็นแม่ที่ดีเด่นมันเป็นไปไม่ได้